สถานภาพเก่าๆ ไอ้คำที่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ อะไรแบบเนี้ย ให้เอาออกไปจากชีวิตบ้าง พยายามอยู่กับปัจจุบัน และเดินหน้าต่อให้ได้มากที่สุด ข้อที่สี่ อย่าเฝ้าโทษหรือตำหนิแต่ตัวเองมากจนเกินไป อะไรที่เราทำผิดพลาดตกหล่นไปก็พยายามปรับปรุงและแก้ตัวใหม่ ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ให้สิ่งที่มันผิดพลาดเนี่ย สอนเราคอยเตือนเรา แล้วก็ข้อที่ห้า อย่าพยายามเฝ้าแต่โทษคนอื่น อย่าดูถูกปรามาสแต่เพียงผู้อื่นมากจนเกินไป เพราะว่าสถานการณ์สถานภาพและจุดยืนของแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกัน เราอาจจะยังไม่สามารถที่จะไปตัดสินเขาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นก็พยายามมองโลกแบบกลางๆ เคารพในการคิดและตัดสินใจของคนอื่นดู